ครับวันนี้เราก็จะมาสอนทำสไลม์ด้วยผงหอมศรีจันทร์มาดูอุปกรณ์กันเลย อันดับแรกก็คือ ผงหอมศรีจันทร์อันดับสองก็คือสี อะไรก็ได้ที่เราจะเอาตามใจชอบละ อันดับสามก็คือกาว TOA แล้วก็ น้ำ แล้วก็ถ้วยสองใบ แล้วก็ช้อนแล้วก็พู่กัน มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเอา เปิดฝากาวแล้วก็เทกาวลงไปเราจะเอาเยอะแค่ไหนเราก็เทลงไปเลยนะครับ อันนี้เราก็จะเอาแค่นี้ นี่เราจะเอาแค่นี้กันนะครับ แล้วก็เอา พอหลังจากเทกาวแล้วก็เอาพู่กันแล้วก็ เอาสี แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราเอาสีไปเทในกาวเลย พอเราเทสีลงไปในกาวแล้วเราก็คนให้มันเข้ากันนี้เราทำสีแดง เราใส่ ไม่น้อยมันก็เลยเป็นสีชมพู แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยาก่อน เอาตัวนี้ไปพัก แล้วก็มาทำน้ำยากันเลยอันดับแรกเราก็เอา ผงหอมศรีจันทร์นิดนึงนี่นะ ครึ่งช้อนแล้วก็มาเท ในถ้วย พอหลังจากนั้นเราก็ เอาน้ำ แล้วก็ เอาน้ำ เทลงไปในถ้วยที่เราเทผงหอมศรีจันทร์เลยนะครับ พอหลังจากนั้นเราก็เอา ช้อนคนให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากัน พอเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราคนให้มันเข้ากันแล้วลืมบอกไปขอโทษนะครับ เรามีอุปกรณ์เพิ่มก็คือ กากเพชร เราก็เอาไอตัวกาวนี้ แล้วก็เอากากเพชรสีม่วงไปเทในกาวเลยนะครับ เทในกาวแล้วก็ เทกากเพชรลงไปในนี้แล้วก็คนให้เข้ากัน เราคนเข้ากันแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ พอหลังจากนั้นเราก็เอาตัวน้ำยาที่ เราผสมไว้แล้ว เราก็มาเทในนี้ทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาคน เราก็คนให้มันเข้ากันเลย เดี๋ยวเราคนเสร็จ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไง พอเราคนเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะมันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองเทสกัน นี่นะครับ มันก็เป็นแบบนี้ มันก็ใช้ได้แล้ว นี่ มันก็ใช้นำไปเล่นได้แล้ว เดี๋ยวเราจะอัพคลิปที่ 2 ติดตามเราเอาไว้ เราจะอัพคลิปที่ 2 ทำสไลม์ด้วยผงพิเศษ ไม่ ขอโทษ ขอโทษ ทำสไลม์ด้วยผงซักฟอก คลิปที่ 2 ใครจะดูก็ติดตามเรา แล้วก็โปรดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไลค์เกิน 300 เดี๋ยวเราจะลงคลิปทำสไลม์ด้วยแป้งโยคีนะครับ นี่ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ